ยินดีต้อนรับสู่ตำบลกมลา จุดหมายใหม่ของการพัฒนา สู่เมืองที่เอื้อต่อชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของนายจุฑาดุมลักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา เรากำลังสร้างองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ที่มีวิสัยทัศน์แบบองค์รวม พัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกวัย อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลักดันนวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่ Smart City พัฒนาการท่องเที่ยว ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ สร้างจุดเชื่อมต่อเศรษฐกิจ สร้างรายได้สู่ชุมชน คุณภาพชีวิต สาธารณสุข การกีฬา และบริการที่เข้าถึงได้ ส่งเสริมผู้ด้อยโอกาส และเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับภูมิทัศน์ จัดระเบียบพื้นที่ท่องเที่ยว อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีวินัย Smart City นำนวัตกรรมเข้ามาช่วยจัดการ เพิ่มศักยภาพชุมชน ในยุคดิจิทัล ในช่วงฟื้นฟูหลังโควิด สิบเก้า นายจุฑาดุมลักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา มุ่งสร้างเศรษฐกิจฐานรากแข็งแกร่ง ด้วยการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น ทั้งรายเล็กรายใหญ่ พัฒนาบริการมาตรฐาน ยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยการสร้างแบรนด์และอบรมสินค้าโอท็อป จัดระเบียบพื้นที่ท่องเที่ยวและการค้าขาย สร้างแนวทางที่ชัดเจนและยั่งยืน ส่งเสริมกิจกรรมท้องถิ่น ผ่านเทศกาล ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ สงกรานต์ งานวันเกษตรกมลา งานเดินวิ่งชายหาดเพื่อสุขภาพ งานเปิดหาด เพื่อกระตุ้นความคึกคักและเศรษฐกิจท้องถิ่น
ในฐานะที่ผมเป็นรองนายก และก็ได้รักษาราชการแทนนายก ก็ในช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมาตามที่ท่านนายกได้แถลงนโยบายต่อสภาไว้นะครับ หลายหัวข้อ แต่ผมจะสรุปพอคร่าวๆ พอที่จะเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ว่าอะไรที่เกิดแล้วอะไรกำลังทำดำเนินงานอยู่ ผมเริ่มด้วย Smart City แล้วกันนะ Smart City เข้ามาครั้งแรกนายกได้ได้ดำเนินการก็คือเราจัด Wi-Fi ฟรีให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว คือตลอดหน้าหาดเนี่ยสามารถที่จะรับ Wi-Fi ฟรีของบริษัท เอ็น ที อีกอันนึงก็คือ ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี เนี่ยเนื่องจากว่ามันมันติดเรื่องของ ไอ ซี ที หรือกสทช.ต้องเข้าคณะกรรมการกสทช.ซึ่งผมได้ไปประชุมเอง ทั้งหมดมัน สาม สิบเอ็ดจุดห้าสิบสี่ ตัว ห้าสิบสี่ กล้อง รวม เอ ไอ ไป สี่ กล้อง เอ่อ เป็นสามารถที่จะจับอัตลักษณ์บุคคลได้ สี่ กล้อง ตัว สี่ ตัวนี้แพงมาก เดี๋ยวถ้ามีตัวนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสบายเลย ยืนยันเอกลักษณ์ดูป้ายทะเบียนแล้วก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะว่ารถคันนี้ใครเป็นเจ้าของอะไร สามารถเช็คเข้า ทางขนส่งได้เลยนะ ซี ซี ที วี นี่เราก็ติดตั้งให้โรงเรียนอนุบาลแล้วก่อนก่อนหน้านี้นะ ยี่สิบ กว่ากล้องเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะความปลอดภัยของเด็กเพื่อดูแลให้ เราสามารถจะลิงก์เข้าโทรศัพท์ ซึ่งมีรหัสสำหรับผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ที่ที่เกี่ยวข้องนะคุณครูที่เกี่ยวข้องเนี่ย สามารถจะลิงก์เข้ามือถือได้ อยู่ที่บ้านก็รู้ว่าห้องนี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของประชาสัมพันธ์ เราบอกว่าเราจะให้กมลาเป็น smart city นะ เราก็ได้อนุมัติโครงการ เสียงแบบไร้สาย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ได้ผ่าน การผ่านสภามีข้อบัญญัติผ่านงบประมาณมีเรียบร้อยแล้วกำลังจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งการประชาสัมพันธ์ เราได้จอ แอล อี ดี มาตัวหนึ่ง นะครับ เราอนุมัติจอ แอล อี ดี ได้ตัวหนึ่งติดอยู่ที่ตรงบริเวณสี่แยกทางเข้ามาทางอบตเนี่ยครับ อีกหลายๆโครงการที่กำลังดำเนินการ แต่ที่จะแล้วเสร็จอีกตัวหนึ่งก็ของ Smart Pole Smart Pole นี่เราจะติดให้กับทางโรงเรียนอนุบาลเด็กเล็ก Smart Pole ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกด Emergency อันตรายเนี่ยสามารถที่จะผู้ที่กดเนี่ยสามารถพูดได้ด้วย นะครับ พูดสั่งเข้ามาได้เลยว่าตอนนี้ขณะนี้เกิดอะไรอยู่ ขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส อะไรได้พร้อมหมด นะครับ ซึ่งตัวนี้คิดว่าเราก็จะพยายามทำให้เสร็จภายก่อนที่จะหมดสมัย สำหรับ นโยบายทางด้านการศึกษา ซึ่งเราให้ความสำคัญกับ การศึกษาก่อนวัยเรียนเป็นอย่างมาก นะครับ คือเราต้องการที่จะอย่างน้อยๆเนี่ย จะได้ลดภาระของผู้ปกครอง ของชาวบ้านที่กมลาเนี่ยไม่ต้องส่งเด็กก่อนวัยเรียน ซึ่งซึ่งยังอยู่ในความดูแลใกล้ชิดของผู้ปกครองอยู่นะ ให้เดินทางไป ไปเรียนนอกพื้นที่นะไม่ต้องออกไปนอกพื้นที่ให้เรียนใน ตำบลเรานี่แหละ ก็พยายามที่จะหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียนที่ต้องปรับปรุงทุกปี เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทหรือว่า ตำบลของเรา เราก็ปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็ที่กำลัง หาอยู่ก็ตอนนี้นะเป็นครูทางด้านภาษา คือภาษาอังกฤษเนี่ยเรายังไม่มีครูที่เป็นเจ้าของภาษาจริง สอนสอนแบบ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 คุณครูทั่วไปสอนอยู่ แต่เราอยากได้ครูที่เป็นเจ้าของภาษา ไม่ได้ให้เด็กได้สอนให้เรียนเรื่องแกรมมาไม่ใช่อยากให้คลุกคลี ให้สามารถสนทนากับเจ้าของภาษาโดยที่ไม่เคอะเขินนะครับ สิ่งที่เราเรามุ่งหวังสระว่ายน้ำอ่ะเราได้จัดสระว่ายน้ำในครั้งแรก มีจ้างครูพละเข้ามาดูแลเรื่องการเรียนการสอนการว่ายน้ำให้เด็ก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการการออกแบบไม่มีหลังคา ก็ทำให้การเรียนการสอนไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ เราก็ออกแบบทำหลังคาให้เสร็จแล้วตอนนี้สามารถที่จะ มีหลังคา มีไอเทเรส มีที่ห้องเปลี่ยน เสื้อผ้า สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็มีครูที่จะสอน แต่เราจะเปิดเป็นเป็นช่วงๆนะครับ ว่าช่วงไหนที่จะ มีคอร์สการเรียนการสอนให้เด็ก นอกจากเป็นการเรียนประจำคาบอยู่แล้วนะครับ อันนี้หนึ่งก็คือป้องกันการจมน้ำของเด็ก แต่เราให้วิชา <laughs> เรียนรู้เรื่องการเอาตัวรอดเรื่องการว่ายน้ำเนี่ย แม้แต่การ จงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ เราก็มีเราก็ทำให้เหมือนทางที่อื่นเขาเรามีซุ้มเฉลิมพระเกียรติ เหมือนที่อื่นเขา ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็พยายามจะทำถ้าถ้าถามเป็นโกนะ ว่าโกที่เราตั้งไว้ เหมือนกับว่าเรา เราทำงาน ในองค์กรไหนก็แล้วแต่ มันก็มีโกมีเป้าหมาย แต่นี้คำว่าเป้าหมายกับ achieve หรือว่าไอ้ข้อที่ทำเสร็จทำสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่นั้น ผมว่า ผมว่าน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่คือให้จะให้สำเร็จทั้งหมดอ่ะมันมีทั้งปัญหามีทั้งอุปสรรค ก็ก็คงไม่ไม่ไม่ทั้งหมดอ่ะนะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่ประจักษ์ก็อย่างที่ผมเล่ามา
นี่คือแรงขับเคลื่อนจากหัวใจของชุมชน ภายใต้การนำของนายจุฑาดุมลักษณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา ตำบลกมลากำลังก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง และความสุขที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน